นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขันธ์ห้ากับอุปาทานไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่อุปาทานต้องอาศัยขันธ์ห้า นั่นเท่ากับว่า ถ้าขันธ์ห้าไม่มี อุปาทานก็ย่อมไม่มี เมื่ออุปาทานอาศัยขันธ์ห้า ดังนั้น อุปาทานจะบังเกิดขึ้นนอกเหนือจากในขันธ์ห้าก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ขณะเดียวกันสิ่งอื่นใดที่อยู่นอกขันธ์ห้าจะมามีอุปาทานในขันธ์ห้าก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะขันธ์ห้ามีอุปาทานจึงมี ถ้าขันธ์ห้าไม่มีอุปาทานก็ย่อมไม่มี ถ้าขันธ์ห้ามีแต่ดับอุปาทาน เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับ หมายความว่า เมื่อตัณหาอุปาทานดับ เพราะสำรอกอวิชชาโดยไม่เหลือ ตัณหาอุปาทานจึงดับ อุปาทานดับหมายถึงดับอวิชชา เมื่ออวิชชาดับ วิชชาย่อมบังเกิดขึ้น ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์ว่า ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย แปลว่า ที่มีอุปาทานก็เพราะอวิชชา ต่อเมื่ออวิชชาดับ วิชชาคือ ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยา แสงสว่าง ก็บังเกิดขึ้น ความบังเกิดขึ้นแห่งปัญญาเป็นความบังเกิดขึ้นแทนอวิชชา คือจากอวิชชาเป็นวิชชา ไม่ได้แปลว่า ขันธ์ห้าดับ แตกทำลายหรือตาย พระผู้มีพระภาคตรัสรู้แล้ว ก็ทรงใช้ขันธ์ห้าในการแสดงธรรม เป็นเวลา 45 พรรษา บรรดาเหล่าพระอรหันต์เมื่อท่านเสร็จกิจของท่านแล้ว ก็ยังใช้ขันธ์ห้าดำรงอยู่ ดำรงอยู่จนกว่าขันธ์ห้าจะแตกทำลาย ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า อายตนะนั้นมีอยู่ เราย่อมไม่กล่าว ซึ่งอายตนะนั้นว่าเป็นการมาเป็นการไป เป็นการตั้งอยู่ เป็นการจุติ เป็นการอุปบัติ อายตนะนั้นหาที่ตั้งอาศัยมิได้ มิได้เป็นไป หาอารมณ์มิได้ นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ตรัสกับเกวัตตะว่า ธรรมชาติที่รู้แจ้ง ไม่มีใครชี้ได้ ไม่มีที่สุด แจ่มใสโดยประการทั้งปวง ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ และวาโยธาตุ ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้ อุปาทายรูปที่ยาวและสั้น ละเอียดและหยาบ ที่งามและไม่งาม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้ นามและรูป ย่อมดับไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้ เพราะวิญญาณดับ นามและรูปนั้นย่อมดับไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้ ตรัสกับพาหิยะว่า ดิน น้ำ ไฟ และลม ย่อมไม่ยังลงในนิพพานธาตุใด ในนิพพานธาตุนั้น ดาวทั้งหลายย่อมไม่สว่าง พระอาทิตย์ย่อมไม่ปรากฏ พระจันทร์ย่อมไม่สว่าง ความมืดย่อมไม่มี ก็เมื่อใดพราหมณ์ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะรู้สัจจะสี่ รู้แล้วด้วยตน เมื่อนั้นพราหมณ์ย่อมหลุดพ้นจากรูปและอรูป จากสุขและทุกข์ เมื่อขันธ์ห้ากับอุปาทานไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่อุปาทานก็อาศัยขันธ์ห้า อุปาทานมีเพราะอวิชชา เมื่อดับอวิชชาเพราะสำรอกอวิชชาโดยไม่เหลือ ความดับแห่งอวิชชา ส่วนแห่งวิชชาก็บังเกิดขึ้น ส่วนแห่งวิชชาที่บังเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่า ขันธ์ห้าดับแตกทำลายหรือตาย แต่มีความหมายว่า ขันธ์ห้ายังอยู่มีอยู่ ยังอยู่มีอยู่จนกว่าจะแตกทำลาย หรือเรียกกันว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ที่ทรงตรัสว่าอายตนะนั้นมีอยู่ ก็คือขันธ์ห้ามีอยู่ยังอยู่ เพราะขันธ์ห้ามีอายตนะจึงมี แต่การมีอายตนะนั้น เมื่อตัณหาอุปาทานเกิดที่อายตนะ เมื่อจะดับย่อมดับในอายตนะ ถ้าธรรมชาติอันไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว จักไม่ได้มีแล้วไซ การสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้ว จะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย ในที่นี้จะยกเป็นภาพรวม เพื่อให้เห็นภาพก่อน รายละเอียดจะจำแนกโดยลำดับต่อๆไป ตัณหาอุปาทาน สังคตะหรือสังคตธาตุ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ความข้องเป็นผู้เกี่ยวข้อง เรียกว่าสัตว์ ทรงจำแนกว่าความข้องเป็นชื่อของกาม เพราะยังยินดียังพัวพันกับตัณหา เหล่านี้ใช้บทพยัญชนะที่ต่างกัน แต่มีความหมายอย่างเดียวกัน ก็คือเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจที่ทำให้เกิดภพใหม่ นั่นก็หมายความว่ายังใช้อายตนะเป็นที่เกิดแห่งตัณหา ถ้าไม่ใช้อายตนะด้วยการดับ เพราะสำรอกอวิชชาโดยไม่เหลือ วิชชาก็บังเกิด เมื่อวิชชาบังเกิด อายตนะคือธรรมชาติ ขันธ์ห้าคือธรรมชาติ มีอยู่ แต่มีอยู่โดยไม่มีตัณหาอุปาทาน ความมีอยู่แห่งอายตนะ ความมีอยู่แห่งขันธ์ห้า เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ มีอยู่โดยไม่มีตัณหา โดยไม่มีการปรุงแต่ง อีกนัยยะหนึ่ง ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัย ย่อมไม่มีแก่ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ก็ย่อมมีปัสสัทธิ เมื่อมีปัสสัทธิก็ย่อมไม่มีความยินดี เมื่อไม่มีความยินดี ก็ย่อมไม่มีการมาการไป เมื่อไม่มีการมาการไป ก็ไม่มีการจุติและอุปบัติ เมื่อไม่มีการจุติและอุปบัติ โลกนี้โลกหน้าก็ไม่มี ระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่มี นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือนิพพาน นิพพานหรืออสังขตะ ไม่ได้แปลว่าตั้งอยู่ดุจเสาระเนียด แต่นิพพานบังเกิดมีได้ ก็เพราะมีขันธ์ห้านี่แหละ แต่เพราะขันธ์ห้ามีตัณหาอุปาทานอิงอาศัย เมื่ออิงอาศัยก็ปรุงแต่งว่าอหังการมะมังการ การสลัดออกจากขันธ์ห้าจึงปรากฏ การสลัดออกคือการละเสีย การละเสียเป็นสมุทัยอริยสัจ เมื่อละเสีย เมื่อสลัดออกแล้ว อายตนะขันธ์ห้าก็มีอยู่ คือธรรมชาติ นี่แหละคือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ปรุงแต่ง มีอยู่ สาธุ